ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 95.5 เมกะเฮิรตซ์จากอาคารที่ทำการหมู่ที่ 6 ถนนคลองขุดนาแคตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ข่าวเด่นประเด็น IOC
ช่วงแรกนะคะคุณผู้ฟังมาดูครม.ได้มีการอนุมัติงบประมาณ104ล้านบาทนะคะเพื่อดำเนินโครงการมหาสงกรานต์ World Water Festival เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 นะคะระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายนที่กรุงเทพมหานครและก็พื้นที่อัตลักษณ์ 5 ภูมิภาคทั่วประเทศนะคะเพื่อร่วมกันอนุรักษ์และก็สืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยเฉลิมฉลองในโอกาสที่องค์การยูเนสโกนะคะได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้สงกรานต์ในประเทศไทยเป็นรายการมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะเมื่อครั้งที่ 18 เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมปีที่ผ่านมานะคะคุณผู้ฟังซึ่งในส่วนนี้ทางประเทศไทยเองนะคะก็พร้อมที่จะส่งเสริมให้มีการจัดงานสงกรานต์ตลอดเดือนเมษายนปีนี้นะคะในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศส่งเสริมการท่องเที่ยวกระจายรายได้สู่ชุมชนค่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะพื้นที่จัดงานสงกรานต์ช่วงแรกนะคะคุณผู้ฟังแน่นอนว่าก็จะเป็นประเพณีสงกรานต์ประเพณีปีใหม่เมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ 4-20 เมษายนก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ฟังมีงานสลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปาง 7-13 เมษายนนะคะแล้วก็ช่วงถัดไปช่วงที่2นะคะก็จะเป็นการจัดงานที่กรุงเทพมหานครมหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 นะคะที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางและท้องสนามหลวง 11-15 เมษายนนี้นะคะคุณผู้ฟังมีไฮไลท์ก็คือขบวนรถพาเหรดมหาสงกรานต์ขบวนรถพาเหรด 16 จังหวัดโซนสงกรานต์อัตลักษณ์ 5 ภาคนะคะคุณผู้ฟังส่วนการจัดงานในแต่ละภูมิภาคนะคะก็ครอบคลุมทั้งภาคกลางจัดที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะแล้วก็ในส่วนของภาคใต้บ้านเราค่ะคุณผู้ฟังก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์นะคะที่งาน Midnight สงขลา 2024 จัดวันที่ 12-13 เมษายนนะคะมีสงน้ำพระพุทธสิหิงค์สาดน้ำข้ามปีเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วก็อีกหนึ่งจังหวัดของพื้นที่ภาคใต้ที่จะจัดงานขึ้นก็คืองานเทศกาลมหาสงกรานต์แห่นางดานเมืองนครจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดกิจกรรมนะคะ 13-16 เมษายนกิจกรรมไฮไลท์ก็คือพิธีแห่นางดานประเพณีเก่าแก่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมไปถึงภาคอีสานนะคะที่จะมีการจัดกิจกรรมด้วยที่ เมืองอุดรธานีนะคะสาดน้ำสีดอกจานสงกรานต์อุดร 13-16 เมษายนนี้นะคะคุณผู้ฟังและก็อีกหนึ่งพื้นที่ที่หลายคนนะคะอาจจะเคยเป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่ไปเล่นน้ำที่นี่นั่นก็คืองานประเพณีก่อทรายวันไหลบางแสนนะคะคุณผู้ฟังปีนี้ก็จัดขึ้น 16-17 เมษายนด้วยนะคะและก็รวมไปถึงพื้นที่อื่นๆนะคะที่เรียกว่าเราจะจัดกันแบบยิ่งใหญ่นะคะกับงานมหาสงกรานต์ 21 วันนะคะที่ทางรัฐบาลทุ่มงบประมาณ104 ล้านบาทเพื่อจัดงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะคุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการข่าวเด่นประเด็น IOC กับดิฉันอมรรัตน์จันทร์พริมทีมงานสวทสตูลเวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวตามนโยบายศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ศูนย์ IOC โดยฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและบริหารประเด็นส่วนปฏิบัติการและบริหารข้อมูลข่าวสารสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ทางสวทสตูล FM 95.5 MHz แนะนำรายการได้ที่ 074 721 535